อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ให้อาหารมันอยู่เนาะ มี FC คอมเมนต์มาหลายคนอยู่นะ ว่าให้ผมเนี่ยเอาอาหารให้หมาหน่อย เอาน้ำให้หมาหน่อย นะ บอกผมทุกวัน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ เพื่อเป็นการแบบเราไม่ได้นิ่งเฉยนะ ทุกครั้งนะที่มี FC คอมเมนต์มา ผมก็จะมาถามตลอดนะว่า ให้อาหารหมาหรือยัง มันกินอยู่แม่นบ่ มันกินตลอดทุกเช้าไหม ให้อาหารให้น้ำอยู่
กินจนหมดแล้ว
มันกินจนหมด กินอยู่ทุกวัน กินทุกเช้าทุกเย็นบ่ กินทุกเช้าทุกเย็นแล้ว FC คอมเมนต์มาเยอะนะ ให้ผมเนี่ยเอาอาหารให้หมาหน่อย คือทุกครั้งที่เรากินข้าวเนี่ย หรือว่านั่งอะไรเนี่ย หมามันจะมานั่งเฝ้า เป็นปกติอยู่แล้ว หมาที่บ้านผมก็เป็นนะทุกท่าน มันก็เหมือนมานั่งเฝ้ามานั่งขอนะฮะ หมามันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อความสบายใจของ FC นะฮะ ผมก็เดี๋ยวจะเอาอาหารให้หมา แบบจะได้ให้มันเห็นแบบอาหาร ใช่ละหมาเจ้าไปใส่เบิด เออ เจ้าให้อยู่แม่นบ่อาหารมันน่ะ
ให้อาหารคู่มื้อเด้
ให้อาหารซุมื้อเนาะ น้ำก็ให้กินอยู่บ่
ให้กินคู่มื้อเด้
เออ เอา
ดื้อไปใส่ก็ดื้อเปียก
เดี๋ยวเพื่อความสบายใจของ FC นะ เดี๋ยวผมจะตักหัวอาหารมาให้มันแบบสดๆเลย นี่หัวอาหารเพิ่นเอาไว้ข้างในพี่น้องเอ้ย อาหารที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา เหลืออยู่ประมาณครึ่งกระสอบนะท่าน เพิ่นมัดเอาไว้อย่างดีนะ เพิ่นมัดใส่ถุงไว้อย่างดี เหลือประมาณครึ่งกระสอบนะพี่น้องนี่ นี่ครึ่งกระสอบ เพื่อความสบายใจ แกกลัวมันไม่กรอบ แกก็เลยมัดเอาไว้ เดี๋ยวผมจะตักให้น้องหมาโดยเฉพาะ แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิม มันจะได้กรอบ มาเร็วๆ มา ฮะ มากินแล้ว เอามา ฮะ บุก บุก เร็ว บุก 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 FC กลัวหมามันแค้นเข่าพี่น้องเอ้ย กลัวหมาไม่มีน้ำดื่มใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาน้ำให้ เออ เฮ้ย กินน้ำ อันนี้น้ำนี่ เอา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าแย่งกัน เออ เอฟซีบอก โอ้ หมามันกินข้าวหลาย ให้เอาไปคืนโดเรมอน เอาไปคืนกับเจ้าของเขาไหม ไปเอามาแต่ไสละหมานี่ บ่ฮู้จักเจ้าของ เอาไปปล่อยวัด โอ้ บาปอีก เออ มื้อเช้าก็ให้มันแล้วเนาะ ให้อยู่ตลอดนะท่าน แต่ว่าตอนให้เนี่ย ผมก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดู ผมไม่ใช่ว่าพูดบอกเรื่องหมาแล้วผมเฉยๆนะ ผมก็เห็นว่าเขาให้อยู่ตลอด ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วทุกท่าน เขาให้ ผมก็เห็นอยู่ว่าเขาให้อะนะ เออ นี่ทุกท่านเต็มถ้วย เอ้า ตัวใดจะกินก่อน อิ่มก่อนนี่ เพราะว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถอยนะนี่ หรือว่ากินซะหมดเลย มีไหม มีตัวไหนจะถอยไหม เออ ยังไม่อิ่ม เฮ้ย น้ำ กินน้ำด้วยดินี่ เออ นี่นะพี่น้องเอ้ย อร่อยอร่อยเหลือเกิน อาหารหมายังเหลืออีกประมาณครึ่งกระสอบนะพี่น้องเอ้ย ยังกรอบอยู่นะ ลุงศาสตร์แกมัดปากถุงไว้อยู่ ตามที่ผมบอกอยู่ เวลาเอาให้มันแล้วก็มัดปากถุง มันจะได้กรอบ เฮ้ย ถอยไปแล้วหนึ่งตัว เอาไงล่ะ เอฟซี นี่เห็นเลยว่าอิ่มแล้วนะ ถอยแล้ว ถอยทัพแล้วหนึ่งตัว เหลือสองนะ สองนี่จะไหวหรือเปล่า หมดหรือเปล่า เออ นี่ผมต้องมาถ่ายคลิป หมากินข้าวให้เอฟซีดูก่อนนะท่าน แล้วเอฟซีคอมเมนต์มาเยอะเลยว่า หมามันหิวข้าวหรือเปล่า มันเดินตาม ปกติหมาแถวบ้านผมนี่ เห็นหน้าผมปุ๊บเดินตามต้อยๆเลย เออ โดยเฉพาะไอ้จีจี้นะ ให้ปุ๊บ มันก็มานั่งเฝ้า เวลาเรากินข้าวมันก็เฝ้าอยู่ดีนะ มันไม่เกี่ยวว่าให้กินหรือไม่ให้กิน มันเป็นธรรมชาติของหมาพี่น้องเอ้ย เวลากินข้าวหมามันต้องมานั่งเฝ้าอยู่แล้วเนาะ มันบ่ได้ว่ามันหิวเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นธรรมชาติฮะ
มันเป็นก้างน้ำเฮานะ
เออ ไปไหนเอ้ย คือจังเบาลงแล้วบัดนี้
มีก้างยัง
ฮะ ย่ำรอบสอง เออ เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย เออ เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เอากินน้ำ เออ ไม่กิน น้ำกินแล้วแม่ กินให้โชว์หน่อย โชว์หน่อย กินน้ำโชว์หน่อย เออ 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 ดี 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 โชว์ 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 กินน้ำหน่อย อุตส่าห์ตักมาให้แล้วนี่ เดี๋ยวเอฟซีว่ามันไม่ได้กินน้ำอีก มันอดอยากอีก จริงๆนะน้ำนะ ถ้ามันอยากกินนะ มันบ่อึดหม่องกินน้ำพี่น้องเอ้ย พู้น ในห้องน้ำก็มี ในคุถังกะละมัง
ข้างหลัง
อ๋อ ตักเอาไว้อยู่แม่นบ่ พุ่น เพิ่นตักน้ำไว้ข้างหลังอยู่หม่องห้องน้ำพุ่นพี่น้องเอ้ย น้ำใส่กระแป๋งเอาไว้อยู่ เอ้ย เป็นไง อิ่มหรือเปล่า ยังสู้ไม่ถอยไอ้สองตัวนี้ เออ ไอ้นั้นเริ่มนอนแล้ว <laughs> เริ่มไม่ค่อยอยากจะกินแล้ว เออ เอาให้หมดก่อน ถ้าหมดเดี๋ยวเติมให้ เอา อย่ามาแนมหน้ากิน บ้า หมานี่ ไอ้ตัวนู้นอิ่มแล้วเดินเล่นเฉยเลยตัวนู้น เออ ไปแล้ว ไปหา มันปวดขี้ได้เหรอ มึงดากมันตุงๆ แล้วนะ โอ้ โอ้ ขี้ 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 ไอ้หมอนั่นขี้ เออ กินน้ำโชว์ เออ ดี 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 เออ มันต้องอย่างนี้สิ โชว์ โชว์ กินน้ำโชว์แล้วทุกท่าน เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวผมจะใส่กระแป๋งเอาไว้ให้ ไหนกระแป๋งของมันเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน มันรู้ที่กินน้ำอยู่เนาะ ถ้ามันหิวน้ำ โอ้ อิ่มแล้ว โอ้ เหลือตัวสุดท้าย หมดไหม อิ่มแล้วบ่ โอ้ ตัวนี้ทนกว่าหมู่เฮ้ย อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เออ อยู่จังมั่ง บ่เหลือจักเม็ด เอา เพื่อเป็นการแบบ FC เดี๋ยวเป็นห่วงว่ามันยังไม่อิ่ม ผมจะคาไว้ในถ้วยเลย เอา เอา อ่ะ หำ อ่ะ เอาให้อิ่ม หิวก็มากินได้ คาไว้ในถ้วยนั่นล่ะ มา เรียกเพื่อนมากิน เออ อ่ะ ทุกท่าน ผมก็ทิ้งไว้นี่นะ เออ ให้มันหิวมันมากินเองเลย FC จะได้สบายใจนะ หมามันไม่ได้อดอยากหรอกทุกท่าน มี FC ส่งอาหารมาให้อยู่ ส่วนข้าวก็ให้เป็นบางครั้งเนาะ ให้ข้าวเห็นบางทีก็ให้ข้าวให้อะไรสลับกันอยู่ เออ เอาน้ำนี่คือสิบ่ได้เอาไว้นี่นะพี่น้อง มันเป็นขันตักน้ำ มันมีตรงที่เพิ่นใส่น้ำเอาไว้ให้มันกินอยู่นะ นี่ นี่น้ำเพียบเลยนี่ เต็มกระป๋องเต็มกระแป๋งนี่ มันจะกินยังไงล่ะน้ำนะ เอ้ย หมาอยู่บ้านผมนี่ไม่ได้เอาน้ำให้นะพี่น้องเอ้ย มันไปกินอยู่สระ <laughs> มันเดินลงสระ เออ มันเดินลงสระแล้วก็เดินไปกินในคุในถัง เพราะว่าผมเปิดน้ำไว้อยู่ มันเห็นมีน้ำตรงคุถังมันก็ไปกิน เออ ฮะ อิ่มหมดแล้วบ่ ปาดโธ่ ออกมาเต็มถ้วยเลย ฮะ เพื่อความสบายใจของ FC นะ บอก FC ก็คอมเมนต์มาคล้ายๆ ประชดประชันว่าบอกไปก็เท่านั้นนะ ผมถามอยู่ตลอดนะ ให้หมามันกินแล้วบ่ มันกินแล้วก็กิน เห็นไหม มันอิ่มแล้วก็จบ ถามว่าเราไปนั่งกินข้าว มันไปเฝ้าไหม มันก็เฝ้าอยู่ดีนะฮะ เออ นี่เห็นบ่นี่ มันบ่กินแล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นธรรมชาติของมันเนาะ หมามันต้องเฝ้าอยู่แล้ว เวลาคนกินข้าวนะ มันบ่อยากกะซ่างเนาะ
เป็นธรรมชาติของมัน
เออ บัดยามมันหิวน้ำเด้
มันก็ไป มันก็ไปกินน้ำ ไปบอกคน แต่มือมันจังซี่ มือมัน
มือมันจังซี่ มันบอกคน
มือมันควักใส่คน มันหิวน้ำ กับคนก็เอาน้ำมันกินหมา มันบ่แม่นคนหมาเนี่ย หมาตัวน้อยๆ นะ
เอา FC บอกให้ผมเอาอาหารเอาน้ำให้หมาหน่อย แล้วก็ทำบ้านให้มันหน่อย โอ้ จะให้ผมทำบ้านให้หมาอีก เอาอยู่บ่บ้านหมาน่ะ ฮะ
โอ้ย นอนในรังก็ได้
นอนในรังมันก็ได้ ถ้าเผื่อ FC แบบอยากให้ผมทำบ้านให้หมาอีก ให้คนก็พอแล้วเนาะ หมามันนอนอยู่ตรงใต้ถุนบ้านก็ได้ทุกท่าน มันไม่จำเป็นต้องมีบ้าน เออ ที่นอนมันอยู่นี่บ่ มันนอนนี่บ่เมื่อคืนนี่ มันนอนอยู่นี่แม่นบ่
ห้องว่ามันนอนนี่ ผ้าปูมันแหละมันนอนอยู่นี่
ผ้าอุ่นอยู่เนาะ เออ หมาบ้านผมก็ไม่มีบ้านนะทุกท่าน หมาบ้านผมนอนตามเดินบ้าน ตามหน้าบ้าน ตาม เออ แถวบ้านเรามีใครทำบ้านให้หมาไหมนี่ ไม่มีบ่ เคยเห็นมีใครทำบ้านให้หมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ถ้าเราทำนี่มันจะเกินไปเนาะ
ครับ
มันสิบ่มีคนย่องดอก มีแต่สิคนสิด่าเนาะ ซุมห่านี่บ่มีแนวเฮ็ดบ่ เฮ็ดเฮือนให้หมาติ เขาก็สิว่าจังซี่เด้เนาะ <laughs> นี่แถวบ้านผมทำไมถึงไม่ค่อยมีใครทำบ้านให้หมา ส่วนใหญ่ หมามันอยากนอนอยู่ไสมันก็นอนพี่น้อง มันบ่ได้เหมือนหมาในเมือง ถ้าหมาในเมือง หมาคนรวยน่ะ เขาจะมีบ้านนะฮะ อันนี้เราไม่ได้ว่าเถียง FC หรืออะไรนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นแถวบ้านเราอะ แถวบ้านเราอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะทุกท่าน เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องทำบ้านให้หมา เรื่องหาน้ำให้มันเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครวางนะ จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีใครไอ้นี่นะ หาน้ำให้หมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะกินตามถังตามอะไรนะ เออ หมามันรู้ว่าตรงไหนมีน้ำมันก็จะไปกิน เหมือนอยู่บ้านผมเนี่ย มันก็จะกินอยู่ตรงถังน้ำที่เราเปิดเอาไว้ ในห้องน้ำบ้าง บางทีมันเข้าไปกินในถังในห้องน้ำ เออ บางทีมันก็ไปกินตามกะละมังที่ผมเปิดน้ำไว้ มันก็เลือกกินนะ เออ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ถ้วยให้มัน พอใส่ถ้วยให้มันเนี่ย น้ำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยทำกันนะ ผมมีแต่เปิดใส่กะละมังไว้นะทุกท่าน เออ เอา เคลียร์ประเด็นเนาะทุกท่าน หมานะครับ มันก็อิ่มอยู่นะ เพิ่นก็ให้มันกินอยู่นะครับ หายห่วงได้ หายห่วงได้นะทุกท่านนะ ส่วนจะไปคืนบ้านเจ้าของเดิมไหม แล้วแต่เขาแหละพี่น้อง เพิ่นเอามาเลี้ยงนะครับ แต่เราทำบ้านให้อย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องไปเครียดกับหมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออ อ่ะ วิศวะนอนแล้วนน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ